ขอให้ลั่นลั่น อุ้ยมาแล้วไง1 ล้านมาแล้วไง ยูนิคอร์น 1M เอ้ยคิดว่าจะไม่มาว่ะมันมาว่ะแชท สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายพลังใบนะครับผมก็ วันนี้มาเปิดไข่อีกแล้วแต่เป็นไข่ที่ลูกค้าจองเป็นแถวนะก็คือลูกค้าจะจองเป็นแถวแถวละ12ฟองนะผมเข้าห้องโชค 2,100% ในการเปิดนะ ก็ มาดูกันว่าแถวไหนจะรั่นนะครับผมก็ใครที่สนใจไข่นะ ผม stream นะผมช่วง6 โมง 1 ทุ่มยาวจนถึง 4-5 ทุ่มเที่ยงคืนเลยนะครับในต่อในบ้านแดงช่องนี้เลยนะครับใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผมลิงก์บ้านลุงลิงก์บ้านฟ้าลิงก์ต่อนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก็มาดูว่าจะรั่นหรือเปล่ากับไข่ พายุสีเขียวบัฟฮาโลวีนนะครับผมยกส่วน มาแถวแรกของใครเอ่ย รอเลยแถวแรกของใครเอ่ย กดน้ำยาแล้วไปกันเลยแชท ไปกันเลยตอนนี้ก็ stream อยู่นะครับผม มาทีละ6แล้วกันนะครับทีละ6นะ มาแล้ว 301,000 301,000มาแล้ว 301,000มาอีกแล้ว 260,000นะ 250,000นะครับ 301,000 290,000เฮ้ยนกฟ้ามานะไปกันต่อแชทไปกันต่อ ขอให้ลั่นๆนะขอให้ลั่นๆนะขอให้ทุกคนลั่นๆนะ 390,000ยีราฟ 203,000 303,000 203,000 260,000แล้วก็ 301,000อ่ะแถวที่1ของใครนะผ่านไปแถวที่2ไปขอลั่นๆขอลั่นๆขอให้ลั่นๆนะครับ 301,000นะ 303,000นะครับ 401,000มาแล้วไง 301,000 203,000 301,000โอ้โหนกฟ้ามาแล้วไง นกฟ้าไข่นกฟ้าชัดๆนะอันเนี้ย <laughs> ไม่ใช่ไข่พายุเขียวนะไข่นกฟ้า 203,000นะครับ 203,000นะ 203,000 260,000 301,000แล้วก็ไข่จู้ 208,000นะครับแถวที่2นะของใครเอ่ย ต่อไปแถวที่3ครับจัดไป แถวที่3นะ มาดูจะลั่นหรือเปล่า 203,000 203,000นะครับ 301,000 203,000 303,000นะครับ 404,000เอาดิแถวที่3นะของใครเอ่ยแถวที่3งานเหลืออีก6ฟอง อุ้ยค้าง เริ่มแหลกแล้วไงเริ่มแหลกแล้วไงเฮ้ยได้ตัวใหม่เอาว่ะได้ตัวใหม่มาแถวที่3ของใครเอ่ย นะ มา 303,000นะยีราฟนะครับผมยีราฟอีก 303,000 450,000อุ้ยตัวใหม่ 450,000เอาดิน้องเต่านะน้องเต่านะ 450,000นะ อุ้ยได้2ตัวเลยเหรอเว้ยเกิน เอ้า ต่อผมอะไรเนี่ย 350,000นะ แล้วก็230,000นะครับแล้วก็330,000โอเค อุ้ยตัวผมบินอะไรวะเนี่ยโอ้โหจบแล้วชีวิต มาไปกันต่อแชท แถวที่4นะ แถวที่4นะครับแถวที่4โอ้โหต่อผมบินคาอัดคลิปซะด้วย อ้ายเซ็งว่ะแชท230,000นะครับผม280,000 301,000นะ230,000 230,000แล้วก็260,000นะครับผม มาไปกันต่อแชทไปกันต่อ วิดิ ตัวใหม่2ตัวติดเลยว่ะเอาเรื่องนะ อุ้ย440,000มาแล้วไง330,000 440,000อุ้ย420,000ยีราฟ ไคจู280,000ครับ แล้วก็2แล้วก็301,000อุ้ย580,000มาแล้วไง580,000มาแล้วไงเอาดิ580,000นะ ยินดีด้วยนะครับ580,000นะนกฟ้านะครับ มาไปต่อไปแชทอันนี้แถวที่เท่าไหร่อะ แถวที่ อะไรแถวที่4ปะหรือแถวที่5แถวที่5แถวที่5 1 2 3 4 5โอเคแถวที่5มาแถวที่5ของใครเอ่ย230,000นะ301,000 600,000มาแล้วไงไคจู601,000นะไคจูนะครับผมต่อไปนะ230,000 230,000 470,000โอ้เอาดิ470,000มาอีกตัวเฮ้ยแถวนี้ลั่นนะแถวนี้ได้ลั่นนะ แถวนี้ลั่นอยู่นะแถวเนี้ย มา301,000นะครับ301,000อีกตัว280,000อีกตัว230,000 230,000แล้วก็240,000นะครับ ยีราฟนะครับ330,000 230,000 301,000 301,000 301,000 340,000โอ้ยนกฟ้า นกฟ้า4ตัวติดอ่ะเอาดิ ลั่นจัดนะ นกฟ้านะ ไปกันต่อแชทไปกันต่อ340,000นะ230,000 301,000นะครับ230,000 260,000แล้วก็301,000โอเค ต่อไปแถวที่7แถวที่7หรือเปล่าไม่รู้ไปแถวที่7ขอให้ลั่นๆนะครับขอให้ลั่นๆนะ มายีราฟ330,000นะครับ230,000 440,000นกฟินิกซ์นะ230,000อุ้ย500,000มาแล้วนกฟ้ามาดิ500,000ยินดีด้วยนะครับมาต่อไป260,000นะครับผมโอ้โห ไปกันต่อ ไปกันต่อไปกันต่อ230,000นะ301,000 301,000 380,000 301,000 400,000เอาดินกฟ้าออกดีจัดอะแชท ดูดิ นกฟ้าออกดีจัดเลยอะ มาแถวที่8ปะไม่รู้อะไปลุย ไม่รู้แถวที่เท่าไหร่ ลุยเลย ลุยเลยแล้วกัน มายีราฟอีกแล้ว330,000นะ430,000นกฟ้า270,000นะนกยุง280,000 301,000 301,000โอเคไปกันต่อ เปิดไข่ดีแม่งได้แต่นี้นะนกใหม่นกฟ้า มาลุย301,000นะครับ330,000 301,000 203,000 260,000แล้วก็301,000โอเค โหนกฟ้าคือได้นกฟ้ากันทุกคนอ่ะ <laughs> ได้นกฟ้ากันทุกคนอ่ะ ไปกันต่อแชทไปกันต่อ ขอลั่นๆหน่อยเว้ยตัวละ M หน่อยเว้ย301,000นะครับ301,000นะ203,000 301,000 300,000 203,000 301,000โอ้โหนกฟ้าก็ออกดีจังวะ พูดไข่นกฟ้าจริงๆคนดู มา301,000 260,000 301,000 301,000 203,000 260,000 203,000นะครับ2 4 6 7 8 9แถวที่9วะหรือแถวที่10ไม่รู้อะ ไม่รู้อะแถวที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วเอาเปิดไป <laughs> แถวที่เท่าไหร่ไม่รู้ เปิดไปแล้วคนดู แถวนี้ผมขอลั่นยาวแถวนี้ผมขอลั่นยาวมาดูซิลั่นยาวจะเป็นยังไงแถวเนี้ย ลั่นยาวจะเป็นยังไงมาดูกัน300,000 260,000 350,000 460,000 200,000 280,000 230,000 303,000 203,000 303,000 301,000 509,000เอาดี280,000เฮ้ยลั่นยาวก็เอาเรื่องนะแถวที่เท่าไหร่วะคนดู1 2 3 4 5 6อ๋อนี่แถวที่10โอเค มา ต่อไปแถวที่11ไปครับแถวที่11นะ ลั่นยาวสักแถวไปแถว11ลั่นยาวสักแถวไป ลั่นยาวสักแถว มาแถวที่11ว่าไง303,000 303,000 301,000 200,000 203,000 203,000 509,000มาแล้วไง509,000มาแล้วไงยินดีด้วยนะครับ260,000 302,000 350,000 301,000 301,000 301,000โอ้ย โอ้โหนกฟ้าคือเยอะจริงครึ่งหนึ่งเลยมั้งเนี่ย <laughs> ครึ่งครึ่งเลยมั้ง นกฟ้านี่ครึ่งครึ่งเลยวะ ได้เยอะจริงชัด มา ต่อไป203,000นะครับ403,000 460,000 301,000 303,000 260,000โอเค ไปกันต่อ ลุยครับลุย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 301,000นะ301,000นะครับ260,000อุ้ย อะไรนะฉลามขวานนะครับ340,000 203,000แล้วก็203,000นะครับ180,000นะครับ240,000 301,000 203,000 270,000 301,000อุ้ย ไปกันต่อ เดี๋ยวผมกดน้ำยาเพิ่มหมดเลยแค่1 นาทีเฮ้ยแหลกแหลกอะ มาขอให้ลั่นลั่น อุ้ยมาแล้วไง1 ล้านมาแล้วไง ยูนิคอร์น 1M เอ้ยคิดว่าจะไม่มาว่ะมันมาว่ะแชท มันมาว่ะ1 ล้านมันมาว่ะ เฮ้ย สุดจริง เอาดิ เอาดิ1 ล้านนะเอาดิ240,000นะครับ330,000 230,000นะ301,000 260,000 301,000นะครับ270,000โอเค นะ230,000นะครับ260,000นะ230,000 230,000 340,000 301,000โอเคไปกันต่อ อันนี้ที่เปิดอยู่แถวที่14นะ ตัวเอ็มมาเพิ่มเปล่า ตัวเอ็มมาอีกเปล่า301,000 230,000นะครับ301,000 460,000มาดิ360,000นะ230,000แล้วก็301,000นะครับ มา แถวที่15ไปครับไปไปไป280,000นะครับ280,000อุ้ย700,000มาแล้ว อย่างน้อยก็มี700,000มาให้เห็นอีกตัวนะ ไปกันต่อ280,000นะครับ260,000แล้วก็330,000ไป แม่ ตัวเล็มออกก็ชื่นใจ640,000เอาดีนกฟ้า640,000มาอีกตัว แถวที่15นะ ไปกันต่อครับ230,000 330,000 230,000 330,000 330,000โอเค280,000 301,000 230,000 230,000 301,000 301,000 6 ฟองสุดท้ายแชท6 ฟองสุดท้าย6 ฟองสุดท้ายว่าไง200,000 เอ๊ะ301,000 290,000 401,000 530,000เอาดี230,000 301,000โอเคโอ้โหดูนกฟ้า นกฟ้าเยอะจัดนี่ดีนะมันไม่บินนะไม่งั้นนั่นแหลกจัดเลย อ่ะโดยรวมนะครับผมได้ 62.4 นะครับผม 62M นะครับ ตัวแพงสุดก็1 ล้าน ตีไป1 ล้านถ้วนแล้วกันยูนิคอร์นนะครับโอเคคร่าวๆประมาณนี้ครับก็ใครที่สนใจไข่นะไม่ว่าจะเปิดในห้องโชคนะครับหรือว่าเปิดเลยไม่อยากรอนะครับเอาไปฟักเองครับก็มีนะครับผมก็ติดต่อได้นะแต่ผมทิ้งลิงก์ต่อลิงก์บ้านฟ้าลิงก์บ้านลุงไว้ให้นะครับก็เจอกันคลิปหน้าคนดูบ๊ายบายครับ